สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง K-Liz นะคะ ตอนนี้อยู่ในเกมของ Roblox เหมือนเดิมนะคะ เป็นเกม Shark Bite นะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะ เอ๊ะ ตรงนี้มันต้องเปิดเอาไว้ใช่ไหม เพื่อที่จะดูว่าใครยังเซอร์ไวอยู่ ก็มาเล่นกับหลานเหมือนเดิมนะคะ เจ้ากาเบดแมน ตอนนี้เขาเขาแรนดอมอยู่ อ่า ไม่ใช่เรานะ วันนั้นเราก็จะ เดี๋ยวเราไปนั่งเรือของเจ้าแมนนะ ซึ่งมันเป็นเจ็ตสกี โอเค พี่ก็กด accept ไปแล้ว เพราะว่า กาเบดแมนเขาก็จะ invite เรา To change mode you must leave this boat and boat you อะไร เย้ย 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 โดนแล้ว นี่พี่ยังเล่นไม่ค่อยเป็นเลย เดี๋ยว
กดปิดไปเลย
ก็คือเราต้องกดตรงรูปนี้ใช่ไหม เราจะยิง เดี๋ยวขอทำจอให้มันไกลๆนะ เพราะว่าเพื่อที่จะดูว่าฉลามเขาอยู่ตรงไหน พี่เอ๊ะ มันเหมือนมีเห็นหมวกฉลามใช่เปล่า สีฟ้าฟ้า เฮ้ย ใช่ด้วยอ่ะ ฉลามอยู่ไหนแล้วไม่รู้ ตอนนี้เจ็ตสกีของเรานั้นเป็นสีเขียว ตอนนี้เรามองไม่เห็นนะ อ๋อ อยู่ริมนู้นเลย ริมต้นไม้ เขียวๆ เฮ้ย มันมาใกล้แล้ว แย่แล้ว เฮ้ย เย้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  มัน เอา เฮ้ย เดี๋ยว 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 แย่แล้ว แย่ แย่แล้ว โอ้ย เฮ้ย ตกน้ำ ขี่เรือ ขี่ไง
ไม่เป็นไรเรือพังแล้ว
นะ เรือพังแล้วเหรอ เอ้า
หนีหนีหนี
เย้ย เย้ย
หนีไปเลยเบนตายแล้ว โดนกิน
เฮ้ย
เข้าปากเข้าปาก เข้าปาก
ไม่รอด
โดนหางมันตวัดโดนเรือเลยพัง
อืม โอ้ย แพ้เรียบร้อย
หางมันตวัดโดนไง
ตอนนี้ตอนนี้เราดูว่า มีใคร อ๋อ คนเซอร์ไวอยู่ ตอนนี้อยู่ห้าคนนะ ที่ยังไม่ตายนะคะ
เมื่อกี้หางมันตวัดโดน
<laughs>
แต่มีคนยิงไปเยอะนะ
ไม่เป็นไร ใช่ เลือด เพราะปืนของ เจ้ากาบิดแมน จะแรงนะ ก็เลยยิง ยิงโดนไปเยอะอยู่ แต่ว่าความเฮ้ย
เมื่อกี้กูเก็บเข้าปากไปเลยเข้าปากที่หาง
เออ โดนงาบเข้าปากเลยเต็มเต็ม ยืนอยู่ นี่เหรอ นี่คือเขาใช่ไหม
โชว์ตัวโชว์ออฟ
โชว์ตัว
โชว์ออฟ การโชว์
ยังฆ่าไม่หมดเลยนะ เหลือสี่นะ เหลืออีกสามสิบหกวินะ ทันไหม เดี๋ยวดู เฮ้ย แต่น่าจะได้หรือเปล่า เหลือสามแล้วอ่ะ เขาไปไล่ ไล่ชนเรือใหญ่เลย อื้อหือ อ่า เขา เขาไม่รอด ไม่ ไม่สามารถฆ่าทุกคนได้นะ มีคนรอดสองคน
เราเห็นในนี้ไม่ได้
อ๋อ เออ ใช่ ถ้างั้นเอาเรือแมนเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า คือพี่ก็ไม่สามารถจะขับเรือได้อะนะ เล่นไม่ค่อยเป็น เดี๋ยวรอแรนดอมก่อนว่า ใครจะเป็นฉลามคนต่อไป เฮ้ย ดับเบิลชาร์ก เขาจะเลือกออกมาสองคนนะ ให้มันเป็นฉลาม โย่ ไม่ใช่เรานะ <laughs> อ่ะคราวนี้ แมนยาวเรือแมนเหมือนเดิมนะครับ โอเค จอย <laughs> อ้าว อ้าว โอเค อุ้ย ทำไมมันโยกเยก
อืม
อื้อหือ ปล่อยฉลามออกมาแล้ว
ฉลามฟันเหลือก
ฟันหลุดกันเลยทีเดียว อืม อืม โอ้โห มีคนโยนระเบิดด้วย เฮ้ย เขาอยู่ตรงนู้น แต่มีสองตัวนะ พี่เห็นหนึ่งตัวอยู่ตรง ประภาคารที่
อุ้ย
ที่มีเสาแดงๆ แต่อีกตัวไม่รู้อยู่ไหน
ตัวนี้ อยู่ในนู้น
เราต้องว่าย เอ้ยไม่ใช่เราต้อง <laughs> ขับเรือไปอย่างระวังนะ เพราะว่าเรา ไม่เห็นอีกตัวหนึ่งนะ แล้วฉลามเนี่ยเขาจะเร็วมาก นี่มันอยู่ตรง ขอบอีกแล้ว อย่าเข้าไป นั่นอยู่ข้างหน้า เจ้าแมนจะไปยิงฉลามเหรอ แต่เราต้องระวังนะมันเร็วมาก ตัวไม่รู้อยู่ไหนอะ
มีตัวเดียวมีตัวเดียว
เย้ย
อีกคนนึงก็น่าจะออกเกม เนี่ย
อ๋อ ฉลามตอนนี้เหลือตัวเดียวนะคะ อีกคนนึงออกเกมไปแล้ว เพราะจริงๆเกมนี้เขาบอกว่ามีสองตัว แต่ตอนนี้มีอยู่เหลือตัวเดียวแล้วค่ะ ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ มองไม่เห็นเลย ยังไม่เจอนะ ริมขอบต้นไม้นั่นมีซากเรือที่โดนชนไปแล้ว แต่ผู้รอดชีวิตก็ยังเยอะอยู่นะ อืม อุ้ย <laughs> เอาเอา อุ้ยมืดแล้ว มองไม่เห็นเลย
หลังหลัง
เหรอ เฮ้ย อยู่ตรงนั้น เราต้องรีบออกห่างเลย เห็นแล้ว แต่เวลามืดนี่จะมองยากมากเลยค่ะ อื้อหือ มันมืดมาก อืม ตรงนั้นซากเรือต้องระวังนะ เพราะเราอาจจะไปชนซากเรือแล้วเรือเราก็ล้มได้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้เรายังไม่เห็นฉลามนะว่าอยู่ตรงไหน อือหือ
อยู่ข้างอยู่ข้าง
เหรอ อื้อหือ คือเราต้องฟังดนตรีนะคะ จริงๆแล้ว ถ้าฉลามมันใกล้เรามันจะเป็นเสียงเร่งจังหวะเร็ว เพื่อแบบเหมือนบอกให้เรารู้ตัวว่า
โอ้ยมาแล้ว
เฮ้ย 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 เนี่ย ตีกลองอย่างเงี้ย ต้องระวังเลย อยู่ไหนนะ มองไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย
อ้าว หมดเวลาก่อนนะคะ เนี่ยเมื่อกี้เสียงจังหวะมันเร่งขึ้นแล้วมีกลองตี เร็วๆเนี่ยมันคือฉลามมันมาใกล้เรา อ่า นี่รายชื่อคนรอดห้าคนนะคะ อืม ใครจะเป็นฉลามกัน นะ เกมนี้ อ่า เป็นคนอื่นนะคะ ไม่ใช่เรา อืม ใช้อันนี้นะ คราวนี้ใช้เรือของพี่บ้าง แต่ว่าเรือนี้พี่ก็ขับไม่ค่อยเป็นไง <laughs> control ไม่ค่อยได้ อืม ฉลามได้ปล่อยออกมาแล้ว ฟันหลุดทั้งแผงเลยนะ ข้างล่าง <laughs> เราต้องอยู่ห่างตรงกลางก่อนนะ เพราะรู้สึกเขาจะเกิดตรงนั้น <laughs> ออกมาจากช่องตรงนั้น เนี่ย เป็ดลอย อุ้ยอุ้ย ระวังลูก เวลามืดนี่มันมองไม่เห็นเลยนะ โอ้โห มีคนใช้ระเบิดบึ้มใส่ น่าจะอยู่แถวนี้นะ ต้องระวังนะ ยังไม่เห็นฉลามเลยค่ะ ว่าอยู่ตรงไหน <laughs> โดยเพราะมันมืดนี่มองลำบากมาก ตอนนี้เซอร์ไวอยู่หลายคนนะ เท่าที่เห็น ระวังชนนะครับ
โอ้
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เสียง
เสียงกองมา เมื่อกี้แสดงว่าฉลามอยู่แถวนั้นนะ
อยู่ใต้น้ำ
อืม
มันกำลังกระโดดเข้าไป
โห เสียงกองดังมา รู้เลย เขาอยู่แถวตรงตึกสีขาวๆอะค่ะ ประภาคาร <laughs> ถ้าไม่ดีเราต้องเลี้ยวกลับ
เห็นหมวก เห็นหมวก
เห็นหมวก <laughs> เห็นหมวกฉลามมันต้องรีบหนีก่อน ก็เรียกได้ว่าเราไม่ต้องใช้ปืนนะคะ ใช้การหนีอย่างเดียว <laughs> หมดเวลานะคะ จบเกม คนรอดสามคนนะคะ
เดียวมันไม่เล่าเลย เดี๋ยวเปลี่ยน
ถ้าพี่ก็ เอ้า นึกว่าเจ้ากาเบตแมน เป็นฉลามดิ เอ้า จริงๆด้วย <laughs> คราวนี้พี่ ไม่รอด
หมด
อืม
นี่ นี่
พี่ก็จะนั่งเรือของพี่นะ ขับไปแบบมั่วๆแล้วกันค่ะ งานนี้ โอ้ คราวนี้กาเบตแมนเขาเป็นฉลามนะคะ เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ทำไมไม่มอง
เออ เดี๋ยวที่นั่งขับเรืออยู่ไหน
นี่
มันมองไม่เห็นไง คือไอ้
นี่ตรงนี้
ไอ้
นี่
ตัวเลขมันบัง
นี่
อืม ขับเรือแล้ว ขับตรงไหน ขับยังไงวะ
แล้วก็ เดินกดไป
อุ้ย ลุก เลยลุกขึ้นมาเลย ดูดิ กดเดิน อ๋อ อ๋อ โอเค เดี๋ยว ย่อ ย่อเล็กหน่อย เฮ้ย เดี๋ยว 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 โอ๊ย ขับไม่ค่อยเป็น เลี้ยวยังไงล่ะ อ่ะ โอ้ย พี่ขับไม่ค่อยเป็น โอ้ ทำจอสูง อ่าน ขับไม่ค่อยเป็น โอ้ย จะออกยังไงเนี่ย
ติดติด
เฮ้ย ปืนมันยิงได้นะแมน เนี่ย โกเกงยิงเห็นไหม
ยิงได้
โดยที่ขับเรืออยู่ก็ยิงได้ว่ะ
อืม
อ๋อเหรอ
ยิง
เอาออกไม่ได้ เย้ อืม
เดี๋ยวสามคน
โอ้ย ไวไปป่ะ เอาไป เฮ้ย <laughs> ตายเลย
แล้วหัวขาดเลย
โอ้ย ตกใจเลยค่ะ โอ้ย เจ้าแมน เอ้า ทำไมตัวเจ้าแมนมันอยู่ตรงนี้ล่ะ
เดี๋ยวมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
อ๋อ เขาเป็นฉลามเขาเลยอยู่ตรงยืนเฉยอยู่ โอ้โห ตกใจเลย ยังกำลัง พยายามจะขับเรือ ไหนเหลือกี่คนเราดูสิ สองคนนะคะ เหลือหนึ่งคนเท่านั้น โอ้ มากาด
อยู่
ไอโย คนนั้นบอก เหลือคนเดียวเท่านั้น เกมนี้พี่ก็ ว่ามันสนุกดีนะคะ
เรียบร้อย
อ้าว เรียบร้อย The shark has killed everyone เจ้ากาบิดแมน <laughs> ได้ชนะ
เก่งมาก ยิงเก่งเลย
อืม ว่าเจ้าแมนนี่จะเก่งมาก เกมนี้ เก่งทุกเกมเอาเงี้ย แต่พี่เล่นไม่ค่อยเป็นนะคะ ส่วนมากพี่ก็เลยเล่นแต่ เอส ซี พี เฮ้ย ไม่ต้องมาบูกันนะ
ได้เป็นแน่นอน
เย้ย ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ใครแอดเอง
มีคน add friend เรา
มาอัดของ
เคลิสว่าแล้ว
ที่
อืม
เองเลย
อืม พี่ก็จะไม่ได้เล่นเองนะคะ จะให้เจ้าแมน เป็นไรอะเนี่ย ว่าหมดเวลา
หาไม่เจอ
โอเคค่ะ
เขามาเล่นกันนานแล้ว
พี่ก็ ไม่ได้พี่เล่นนะคะ <laughs> ก็คือหลานเล่นให้ก็คือ แต่ครั้งนี้คือไม่ไม่สามารถเก็บได้หมดทุกคนเหลืออีกสามคนค่ะ
ว่าว่า
ใช่
ว่าเขาอยู่นี่
อืม มันก็คือดูยากมาก ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เราต้องจบคลิปไปก่อนนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้ายังไงอยากจะมาเล่นลองดูก็ Link Map จะอยู่ใต้คลิปนี้นะคะ เข้ามาเล่นกันได้ค่ะ แต่พี่ต้องไปฝึกเล่นก่อนนะคะ เพราะพี่ยังเล่นไม่เก่งค่ะ เกมนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และติดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ในคลิปถัดไปค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย